สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่จะเรียนกันนะคะ เรื่องที่1ก็คือ เรื่องการทำงานบ้านกับสมาชิกในครอบครัว นะเวลาเราอยู่บ้านนะคะ ในบ้านของเราก็จะประกอบด้วยสมาชิกในครอบครัวหลายคนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อแม่นะคะ พี่หรือน้องของเรา นะทุกคนที่อยู่ในบ้านต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนของงานบ้านทั้งนั้น วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า งานบ้านในแต่ละอย่างนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มจากงานที่1นะคะ ได้แก่งานทำความสะอาดบ้าน ลักษณะงานการทำความสะอาดบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานปัดกวาดเช็ดถูพื้นที่ต่างๆ ภายในบ้านให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ งานต่อไปค่ะเป็นงานประกอบอาหารนะคะ งานนี้ลักษณะงานก็คือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารที่เรารับประทานกันในแต่ละวันนะคะ ก็จะต้องมีคนรับผิดชอบในการปรุงและประกอบอาหารให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัวค่ะ งานต่อไปนะคะคืองานเก็บล้าง ลักษณะงานเก็บล้างนะคะ ก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาชนะที่เราใช้แล้วนะคะ หรืออุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ ที่เราทำในขณะที่เราประกอบอาหารไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำมาเก็บเข้าที่ค่ะ งานต่อไปค่ะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลทำความสะอาดเครื่องแต่งกายนะคะ งานนี้จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการซักเสื้อผ้านะคะ ดูแลทำความสะอาดเสื้อผ้าต่างๆ ขจัดรอยเปื้อนต่างๆ รวมถึงการ พับเก็บนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบร้อยค่ะ งานต่อไปนะคะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการภายในบ้านค่ะ ลักษณะงานก็คือเป็นงานที่ให้บริการ เช่น งานจัดโต๊ะ งานกรอกน้ำนะคะ หรือการช่วยเหลืองานต่างๆในบ้านนะคะ เราเรียกว่างานบริการภายในบ้านค่ะ งานสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ก็คืองานบำรุงรักษาและดูแลบริเวณบ้านนะคะ ลักษณะงานก็คือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบำรุงต่างๆในบ้าน การดูแลบริเวณสวน การดูแลบริเวณที่เป็นทางระบายน้ำต่างๆ รวมถึงการจัดการกับขยะภายในบ้านด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานบ้านที่สมาชิกในบ้านช่วยกันทำนะคะ มีทั้งหมด 6 ประเภทงานด้วยกันนะคะ ทีนี้วันนี้ครูมีภาระงานที่จะมอบหมายให้นักเรียนทำส่งครู1ชิ้นค่ะ นะคะ ได้แก่สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก่อนก็คือให้นักเรียนระบุมานะคะว่าในบ้านนักเรียนประกอบด้วยสมาชิกใครบ้างนะคะ เช่นมีพ่อมีแม่และตัวนักเรียน หรือถ้านักเรียนมีพี่หรือมีน้องก็เขียนมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนนำ6ประเภทงานนะคะที่ครูสอนไปมาเขียนระบุลงไปในแต่ละคนค่ะว่าใครนะคะในบ้านของนักเรียนรับผิดชอบงานอะไรบ้าง นะคะ เขียนบรรยายมาให้ละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพงานชิ้นนั้นส่งครูมาค่ะ ครูจะรอนะคะ อย่าลืมตกแต่งให้เรียบร้อย อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ให้เรียบร้อย เพื่อจะได้รู้ว่าเป็นงานของใคร ครูจะเตรียมอัลบั้มงานไว้รับงานของนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย